สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆชั้นอนุบาล2นะคะวันนี้วิชาภาษาไทย ก่อนอื่นเดี๋ยวครูสาวมี คำคล้องจองมาให้เด็กๆพูดตามนะคะ กล้า มา หา ดา พา มา นั่ง อ่าน ตำรา นิทาน สาร ต่อความ รู้อีกครั้งค่ะ กล้า มา หา ดา พา มา นั่งอ่าน ตำรานิทาน สารต่อ ความรู้ แล้วครูสาวถามเด็กๆนะคะว่าในคำคล้องจอง กล้ามาหาใครคะเด็กๆกล้ามาหา ดา มาทำไมคะเด็กๆมาพาไปนั่งอ่านอะไรคะเด็กๆตำรานิทาน เพื่อทำอะไรคะเด็กๆสารต่อความ รู้ อันนี้คือคำคล้องจองเล็กๆน้อยๆนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูสาวทบทวน คลิปที่แล้วก่อนนะคะเด็กๆที่เราอ่านไป อันนี้อะไรคะเด็กๆขอไข่ ขอไอไข่ไข่ไม้เอกไข่อีกครั้งค่ะ ขอไข่ ขอไอไข่ไข่ไม้เอกไข่ ต่อไปชอ ช้างชออางงอช้างช้างไม้โท ช้างชอช้างชออางงอช้างช้างไม้โทช้าง ทบทวนแล้วก็เด็กๆฝึกอ่านตามไปด้วยนะคะเด็กๆขอ ขวด ขอขวด ขออัวดอขวด ขออัวดอ ขวด ต่อไป ซอโซ ซอโอโซโซไม้เอกโซ ซอโซ ซอโอโซโซไม้เอกโซ อันนี้คลิปที่แล้ว สำหรับวันนี้เดี๋ยวทบทวนสระก่อนค่ะ สระ อาสระ อาเราต้องฝึกอ่านบ่อยๆเด็กๆถึงจะจำได้ค่ะสระ อิสระ อิ สระ เอือสระเอือ สระ อาสระอา สระ อัมสระอัม ต่อไปพยัญชนะค่ะ สอ เสือ สอเสือ ต่อไป คอ ควายคอควาย ต่อไปลอลิงลอลิง ต่อไปดอชะ ดาดอชะดา สอสา ลาสอสาลา ทอทะ หารทอทะหาร สำหรับวันนี้คำที่ครูสาวจะสอนเพิ่มเติม เด็กๆดู คอ ควาย คอ ควาย คอวออาโย ควาย คอ ควาย คอ วออาโย ควาย ไว้ทำอะไรคะเด็กๆไถนา ต่อไป สอสา ลา สออา สา สออา สา ลออา ลา สา ลาอีกครั้งค่ะ สอสาลา สออา สา ลออาลา สา ลาไว้นั่งพักผ่อนได้นะคะเด็กๆต่อไป อะไรคะเด็กๆกินกล้วยเป็นอาหารลอ ลิงลออีงอ ลิงลอลิงลออีงอ ลิง ต่อไปอันนี้เป็นสัตว์ดุร้ายนะคะเด็กๆห้ามเข้าใกล้ค่ะสอเสือ สอเสือ สอเอือเสือ สอเอือเสืออีกครั้งค่ะ สอเสือ สอเอือเสือ อันนี้คำที่ครูสาวสอนไป ทั้งหมดมี4คำให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็อัดคลิป ส่งมาในไลน์ของชั้นอนุบาล2ด้วยนะคะท่านผู้ปกครองต่อไป วันนี้งานของเด็กๆเหมือนเดิม คัดไทยเล่มสีฟ้า ครูสาวสั่งการบ้าน2หน้านะคะเด็กๆเด็กๆดู สั่งการบ้านหน้าที่8ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม กับหน้าที่9 2หน้านะคะเด็กๆ8กับ9อย่าลืมฝึกอ่านคำแล้วก็อัดคลิปส่งมาในไลน์ครูสาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทย ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ